สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาแวะเวียนในช่องของโยเยนะคะ ช่อง uptou You เรื่องมึงไม่ใช่เรื่องกรู้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่ติดตามกด Subscribe ให้โยเยนะคะโยเยมีกำลังใจมากๆเลยค่ะ ในการทำคลิปเพื่อที่จะบอกต่อสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะโยเยมีภารกิจใหม่นะคะ ก็คือเป็นปฏิบัติการในการลดน้ำหนักภายใน หนึ่ง เดือนนะคะ ว่าโยเยจะสามารถลดได้เท่าไหร่นะคะ แต่โยเยไม่ได้ออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆคือจำกัดอาหารการกินนะคะ อ่าตอนนี้นะคะก็ ที่ลงไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยชั่งตอนเช้าเนี่ยโยเยจะมีอยู่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ลบโทรศัพท์ไปเนาะ เพราะมันหนักที่โทรศัพท์อีก สามขีดก็จะเหลือ ห้าสิบจุดเจ็ด หรือจุดแปดเนี่ยนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์บางครั้งโยเยชั่งเข้าไปแล้วนะคะ มันมี สามขีดบ้าง บางครั้งก็มี สองขีด คือโยเยงงมากๆเลยค่ะตอนนี้นะคะ ก็คือว่า อ่า ยี่สิบเอ็ด ในตอนเช้ามี ห้าสิบจุดแปด แล้วกันนะคะ แล้วก็ตอนเย็นโยเยไปทานหมูจุ่มนะคะ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์คือโยเยทานแบบก็ค่อนข้างจะเยอะกว่ากว่าในช่วงวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะนะคะ ก็ทานเยอะแล้วก็มาเมื่อวานนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบหก นะคะ โยเยชั่งได้ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า นะคะ พร้อมโทรศัพท์เนาะนะคะ แล้วก็ โยเยก็มาเริ่มลดนะคะ ก็เริ่มทานเบาๆนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มานะคะ จนถึงวันนี้ วันนี้ตอนเช้านะคะ โยเยก็ชั่งแล้วก็กลับมาที่เดิมแล้วนะคะ เดี๋ยวโยเยลงคลิปไว้นะคะ ข้างหลังนะคะ ว่าโยเยชั่งเมื่อวาน แล้วก็เมื่อเช้าวันนี้นะคะ ว่าโยเยตอนนี้ก็ลงเป็นปกติแล้วที่ ห้าสิบจุดแปด นะคะ เหมือนเดิมแล้วนะคะ ค่ะ เพื่อนๆคะยังไงนะคะ ก็ รู้สึกว่ามันก็เบาเนื้อเบาตัวไปไปไปมากเหมือนกันนะคะ แค่สองกิโลมันก็รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ อ่า แล้วก็ส่วนอาหารเสริมนะคะ ที่โยเยทานอยู่นะคะโยเยแล้วก็รู้สึกว่ามันจะแบบ เป็นหวัดง่าย ตอนกลางคืนก็ก็มีปวดหัวบ้างนะคะ คือเยว่าเอ๊ะมันเป็นที่อาหารเสริมที่โยเยทานไปหรือเปล่า มันอาจจะไม่เข้ากันเงี้ย เราอาจจะเว้นช่วงไม่ถูก หรือว่าจับคู่ไม่ถูกอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนี้โยเยก็กำลังปรับเปลี่ยนนะคะ ก็เมื่อคืนก็โอเคขึ้นนะคะ ก็คือโยเยจะเอาไอ้ ไอ้ตัวเนี้ยค่ะทานจะมีปัญหาไอ้ตัวซิงค์อะค่ะสังกะสีเวลาโยเยทานทีไรจะจะรู้สึกว่าอยากอยากจามอยากคัดจมูกทั้งๆที่ไอ้ตัวซิงค์เนี่ยจะช่วยบรรเทาอาการหวัดด้วยนะคะ ให้มันมันไอ้ลดการรุนแรงของของไข้หวัดนะคะ เออ แล้วก็แต่ว่าโยเยทานแล้วรู้สึกว่าโยเยเหมือนอยากจะจามอยากจะเป็นเหมือนจะเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกโยเยทานตอนคืนมันรู้สึกว่านอนไม่หลับนะคะ เช้าวันนี้โยเยก็เลยเอาเอามาทานตอนเช้านะคะ ก็รู้สึกว่าเออโอเคขึ้น แต่มันก็รู้สึกอยากจามอยากเป็นหวัดแต่ก็ก็ก็ไม่ได้เป็นนะคะ ซึ่งสามวันที่แล้วมันอาจจะเป็นช่วงที่โยเยปรับตัวที่กินอาหารเสริมเข้าไปใหม่ๆใช่ไหมรู้สึกว่ามันเป็นหวัดเป็นอะไรไม่สนุกเลยค่ะ คือเยว่าโอ๊ยซื้อมาเพื่อจะให้มันสุขภาพดีขึ้นหรือจะให้มันแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแอบแอบหวั่นๆนะคะว่าเสียดายตังค์อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้โอเคก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ลองดูอีกทีนึงว่าที่ปรับเปลี่ยนเวลาปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันมันจะดีขึ้นอ่าไหมนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ไอ้ Evening Primrose นะคะ ที่มีวิตามิน อี ด้วยนะคะ ช่วยในเรื่องผิวพรรณให้นวลเนียนนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของเอ่อลดการปวดท้องอะไรการเอ่ออะไรก่อนมีประจำเดือนนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของเอ่อ หลายๆอย่างเลยค่ะเพื่อนๆนะเอ่อเนี่ยค่ะ Evening Primrose นะคะจะช่วยในเรื่องของ อ่า เดี๋ยวแป๊บนะคะ ต่อนะคะ Evening Primrose นะคะจะช่วยในเรื่องของการผิวพรรณเนียนนุ่มนะคะแล้วก็ลดอาการการก่อนมีประจำเดือนนะคะอย่างเช่นอาการปวดท้องคัดหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็บรรเทาอาการของหญิงสูงวัยก่อนหมดรอบประจำเดือนนะคะแล้วก็บรรเทาอาการไขข้ออักเสบนะคะรูมาตอยด์อาการของโรคไขข้ออักเสบเบาหวานและไมเกรนด้วยค่ะ Evening Primrose นะคะตัวนี้แพงสุดก็คือสองร้อยสามสิบเก้านะคะที่เรียนสั่งใน Lazada นะคะแล้วก็จะมีตัว zinc นะคะก็คือก็อย่างที่บอกก็มันช่วยบรรเทาอาการสิวอักเสบแต่เยจะเน้นเรื่องผมแล้วก็เล็บนะคะผมแล้วก็คือแทนตัวคอลลาเจนที่เยกินอยู่ที่ตัวอนาคอลล่าอนาคอลลี่คอลลาเจนนั่นนะคะคือตอนนี้มันขึ้นราคาไงเดือนนึงมันจะตกซองละสามร้อยเก้าสิบเยก็เลยไม่ทานนะคะก็เลยหาตัวอื่นมาแทนเนาะแล้วก็ไอตัวกระดูกนั่นนะคะแคลเซียมดีนั่นนะคะผสมวิตามินดีสามนะคะจะช่วยในเรื่องของกระดูกและฟันแล้วก็ส่งเสริมให้เซลล์ร่างกายทำงานเป็นปกติด้วยนะคะเพื่อนๆคือก็เริ่มคืออ่านสรรพคุณหมดแล้วนะคะก่อนที่เราจะซื้ออย่างเงี้ยค่ะอ่า แล้วก็ไอตัวนี้นะคะก็จะเป็นไอไอตัวอะไรนะเดี๋ยวจะให้ดู ไอตัว soy ค่ะ soy lecithin ตัวนี้นะคะก็คือจะช่วยในเรื่องของการอุดตันของคอเลสเตอรอลนะคะลดการดูดซึมของคอเลสเตอรอลในระบบทางเดินอาหารนะคะแล้วก็เพิ่มการขับถ่ายคอเลสเตอรอลทางอุจจาระนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการรับส่งข้อมูลของสมองไปให้เป็นไปอย่างถูกต้องด้วยนะคะที่ช่วยในเรื่องสมองด้วยนะคะเนี่ยให้แฟนทานด้วยนะคะเพราะว่าเขาใช้สมองในการทำงานด้วยแล้วก็ลดความเสี่ยงของภาวะไขมันพอกตันด้วยนะคะลดไขมันในเลือดนะคะโดยเฉพาะคอเลสเตอรอลซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดภาวะไขมันพอกที่ตับนะคะซึ่งแต่ละตัวอันนี้ตัวนี้ถูกมากเก้าสิบแคปซูลแค่หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะถ้าเยจะไม่ผิดนะคะคือไอ้สองร้อยกว่าคือไอ้ตัว Evening Primrose ค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะโยเยก็ขอขอบคุณนะคะทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้โยเยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเยจะทำคลิปให้อ่า เรื่อยๆนะคะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะการลดน้ำหนักนะคะโอเคค่ะบ๊ายบาย
Rose, R, rose. S is for sailboat, S, S, sailboat. T is for tire, T, tire. U is for
แต่มาเอาล่าทุกคนแล้วครับ
เออคิดอยากแล้วเดี๋ยวขอเพลง
ที่สองผ่าน
ฟังเพลงนะอ่ะน้องๆบอกใหม่ดูเยอะปิดเลย
ครับคันใหญ่ขยับขึ้นมาได้คันหนึ่งแล้วพี่น้อง
ยังโง่
ช่วยคัน